เอโยทุกคน วันนี้เรามาเป็นลูกบอลกับขวานคู่ใจ map นี้ก็ชื่อ ball and axe นะ ฉะนั้น map มันเล่นอย่างนี้ ลักษณะการเล่นมันคล้ายๆกับอันนั้นอะ เกมที่มันเคยดังอันนึงที่มันเป็นเกมหัวร้อน นี่หล่อเท่ เท่หล่อ อ่ะ เออ เป็นไงเซียนเหมือนเรียนมา ใช่ ก่อนหน้านี้เล่นมาก่อนแล้ว อย่า ยี่จะ เออ วัดเซาหลินสอนมาอยู่เนาะ นี่นี่นี่เอา นี่อือ อักอัก หายใจสักนิดแล้วก็ไปต่อ ส่งข้าไป ส่งข้าขึ้นไป โอเค ทีนี้ ตีตัวเองขึ้นไป แล้วก็ตืบตืบตืบ อย่า โอเคเอาใหม่เอาใหม่โอ้ย ใจเย็นใจนิ้วเอ๋ยเฉยเฉยก่อน ค่อยๆนะค่อยๆเกมนี้เล่นต้องใจเย็น เออมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นดิเออ ทีนี้ก็ถีบตัวเองขึ้นไป ตัก ตักเออ โอเค ป้ายเขียนว่าอะไร warning way โอเค ฮะ อ๋อ wrong way เออผิดทาง ผิดทางตรงไหนมันให้ขึ้นไปข้างบน เออ นี่ เออหล่อเท่ หล่อเท่ที่สุดอ่ะ ไม่หล่อไม่หล่อ โอเค มือมันไปหมดแล้ว อ่ะ เล่นมาไม่กี่นาทีมือมันละ ไม่ใช่มัน เปียกเหงื่อนี่ดันโอเค นี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น คอยอย่างชั่ว ทีนี้ งั้น ดีด ตึบ ตึบ ก็ยังดีที่มันมีแพลตฟอร์มให้ อือจะ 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 อือ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่คือการตกครั้งแรกของเรา ไม่เป็นไรนะตกครั้งแรกตกครั้งแรก ตกครั้งแรกตกครั้งแรกตักตักตกโอก อย่า ทำไมตอนแรกมันผ่านง่ายจังทำไมตอนนี้มันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้ว มันต้องไม่เป็นอย่างนั้นสิมันต้องไม่เป็นอย่างนั้น เออ ไปต่อไปต่อ speedrun speedrun อ่ะ ช่วยด้วยเออ อึชอึช ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกมนี้ห้ามใจร้อนใจร้อนแล้วเราจะใจร้าวใจร้าวแล้วเราไปต่อไม่ได้เพราะเรา เดี๋ยวแป๊บนึง ถอนหายใจมากี่รอบแล้วเนี่ย มือเปื้อนเหงื่อไปหมดแล้ว โอ้โอ้เพื่อนนายยังรอดอยู่ คุณทหาร คุณยังรอดอยู่ เฮ้ย ฟุโยฟุโย อย่า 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 เออ อะ อือจ้ะ อือจ้ะ ไอ้ยะ อะ อย่า อย่า เสียวเหลือเกิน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 เออ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เออค่อยๆค่อยๆโอเค ดันตัวเองไปนะสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยเออไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ เยอะแล้วมันจะร่วง เฮ้ย นึกว่าสเต็ปจะเทพพอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่ ใจเย็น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  โอ้ยกำกำกำบอลตัวเราก็ลื่นเหลือเกิน อ่ะ โอเคได้ละบล็อกอันแรกบล็อกอันที่สอง และบล็อกอันที่สาม โอ้โหเกือบแล้วไหมล่ะเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เอ้ยเอ้ย ขอเงียบสักหน่อย สติมาปัญญาเกิด อ่ะ มันไม่เกี่ยวได้ไงมันหมายความว่าไง มันหมายความว่าไง อย่า R U E O ยะยะยะ อ่ะ อือ อ่า เจ๋ง แจ๋วเฮ้ยเฮ้ย อย่า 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 ดีตัว ทำไมไปไม่ไกลเลยฮะ สู่พลังและดีด ไปไป ไปดิไป ไป ไป เออเออเออ มาถึงแล้ว อย่า อ่ะ อย่า เกมนี้เป็นเกมฝึกความอดทนในจิตใจของเราว่าเราจะหัวร้อนได้เร็วแค่ไหน ฉะนั้น ต้อง อดทนสู้ต่อไป เกมนี้สำหรับคนสู้ชีวิตนะครับ ใครคิดว่ามันยังไม่ ใครคิดว่า เดี๋ยวอย่า เอาล่ะขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมในคลิปนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย เราเล่นยังไม่จบคลิป นี่โชว์สเต็ปเทพโชว์สเต็ปเทพให้เขาดู เอาของจริงให้เขาดูให้รู้ว่าโลก เอามันมีหน้าเมนูด้วยเหรอ เล่นไป9 นาที อ๋อ เย่ เพิ่งรู้ว่าในเกมนี้มีหน้าเมนูด้วยอย่า อย่า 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 ก็ยังดีที่เกมนี้แกล้งกันไม่ได้เมื่องั้นคน หัวร้อนน่าดู เอา โอ้ยโอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว กลับไปถึงจุดตรงนั้นเราจะจบคลิปเลย กลับไปถึงจุดนั้นเราจะจบคลิป เลย อ่ะ บางคนอาจถามว่าจุดไหน มันคือจุดนั้นแหละ มันคือจุดตรงนั้น หรือเปลี่ยนมาเป็นจุดตรงนี้ดิ มือมันไปหมดแล้ว มือเปียกไปหมดแล้ว เฮ้ย ใกล้ถึงจุดนั้นแล้วใกล้ถึงจุดนั้นแล้ว อีกแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น เออจ้า โอเค อย่า เออ เย่ อ้าวมีต่อ เอาไงดี ไปต่อหรือพอแค่นี้ อ่ะ ให้ถึงจุด ที่ตัวเองตก เฮ้ย นั่นกล่องอะไร เฮ้ย กล่องอะไร ตอก เฮ้ย ได้ตังค์ เจ๋ง คอนี้ก็ลื่นจังเลย เฮ้ย ตกเมื่อไหร่พอแล้วนะ ตกเมื่อไหร่พอแล้ว ไม่เอาแล้ว โอ้โห พอดีเป๊ะ โอเค โอเค ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ ยังไปได้อยู่ Are you ready? Ready and gentlemen. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. อย่า อ้าว อย่า อ้าว อ้าว เออ เออ อ้าว ลื่นได้ไง วิชาวิชา วิชาเจ๊ง โอ้โห เกือบตก มีต่อ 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 ยังไม่ร่วง ก็ยังไม่เลิก เราจะต้องไปช้าๆ เพราะเราไม่รู้ว่าด้านหน้ามีอะไร โอเค ค่อยๆ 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 อย่าบอกนะ เราต้องไถลตรง นี้ ไม่เป็นไร ตราบใดที่เราไม่ล่วงไปไกล เราก็ยังไม่เลิก ย่า ย่า ความโมมานะอุตสาหกรรม ทำให้ข้ามาถึงหยุดมาอยู่บนจุดนี้ ข้ามาเพื่อไปต่อ ไม่ใช่แค่พอแค่นี้ เฮ้ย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  โอเค โอเค โอเคพ่อหนุ่ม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  พ่อหนุ่ม ไป ไปเลย เออ กอกกอก อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะพัดฉันไปไหน อ๋อ มาถึงตรงนี้ โอเค โอเค อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค ยังไม่ร่วง อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว โอ้อาก โอเค ขอบคุณทุกคนที่มารับชมในคลิปนี้กันด้วย ขอพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ ไม่ไหวแล้ว ไปแล้ว บาย